เอาละครับก็อยู่กับผมตาหนึ่งทำเองดูเองเพราะไม่มีคนดูเช่นเคยครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม ARM LastWar นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับผม เป็นเกมใหม่นะครับที่เปิดทดสอบในวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ เอ่อ วันที่ ห้า มั้งไม่แน่ใจนะครับ ประมาณ เก้า วันนะครับผม โอเค เราก็มาอยู่ในตัวเกมแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่า เดี๋ยวเราลอง อันนี้ลองไอ้นี่ก่อนนะ มันไม่มีไจโรนะครับ ลองการแบบว่าเคลื่อนไหวก่อน ลองกราฟิก หกสิบ frame rate ได้นะครับ แล้วก็ ความชัด low กลาง high โอเค ก็ได้ประมาณนี้นะมันปรับได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นทดสอบอยู่นะ ต่อไปอะไรเนี่ย โอเคครับประมาณนี้แล้วกันครับ ผมภาพก็ประมาณนี้กราฟิกประมาณนี้ครับ แสงเงานะฮะ นี่อะไรอ่ะ อันนี้คนเว้ย คนตายเว้ย เก็บของได้ปะไม่มี ไม่มีของนะ น่าจะโดน loot ไปหมดแล้วนะครับ ไม่มี โอเค ช่างมัน การเคลื่อนไหวก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เดิน แบบเดิน เออ ก็พอใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเดินมันตลกยังไงไม่รู้ แอนิเมชันมันแบบว่าไม่ smooth นะครับ ก็เป็นการทดสอบอยู่นะครับ เฮ้ย สว่างว่ะ เช้าเหรอ อ๋อ เมื่อกี้มืดอยู่นะครับทุกคน เพิ่มเสียงหน่อย เสียงไม่มีเลยอืมถ้าจะวิ่งกดวิ่งนะ เอ้ามีกี่คนไว้ในแบบมีจุดแดงๆด้วย เนี่ยบอกว่ามีคนอยู่ในตึกอะไรเงี้ย โห ถ้าวิ่งโคตรตลกเลยทุกคน เฮ้ย ของเว้ย โอเค เก็บง่ายหมด เกาะด้วย เก็บไม่ได้อะเดี๋ยวดูกระเป๋า อ๋อ ของมันเต็มครับ ลองปีนใส่ดิ เออ ใส่ยังไงล่ะทีนี้ อืม ยังไงอ่ะ ทิ้งไว้ก่อนแล้วกัน เหมือนเราจะมีอันนึงนะครับผม เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เก็บได้เว้ย เก็บที่เหลือได้อยู่ โอเค ไฟฉายพยาบาล อืม เวลามันเคลื่อนไหว เวลาหันซ้ายหันขวา มันแบบว่ามันยังไม่ smooth เท่าไหร่ครับ ก็เป็นเซิร์ฟทดสอบนะ ก็ ในเพจอ่า Facebook ยังบอกอยู่นะครับว่ามัน เอ่อ อาจจะมี bug มีอะไรกราฟิกยังไม่ค่อยเสถียรหรืออะไรเท่าไหร่นะ ก็คือเปิดทดสอบให้เล่นเฉยๆนะครับผม อ๋อ ใส่อันนี้นะครับ ใส่เกราะ อ๋อ ประมาณนี้ ประมาณนี้ จะว่า <laughs> เอาไปยาบ้ามาใส่ปืน บ้าไปแล้วเรา อ่า แล้วกระเป๋ามันช่วยอะไรปะ ไม่เห็นมันสิบห้าช่อง ก็ ไม่เห็นมันจะเพิ่มขนาดกระเป๋าเลยนะ โอเค เราไปกันนี่คือการถือปืน <laughs> ถือเล็งตลอดเวลาเลยเว้ย เก็บ เก็บ ถ้าเก็บก็กดที่ว่างหรือว่าไอ้นี่นะ คือมือเปล่าไม่ได้กดซ้ำที่เดิมไม่ไม่ได้นะครับทุกคน ปกติถ้ากดปืนซ้ำอันเดิมอย่างเงี้ยเราถือปืนพกแล้วกดปืนพกเหมือนเดิมเราก็จะเก็บเป็นมือใช่ปะ อันนี้ต้องแบบว่ากดอีก อันหนึ่งมันก็เป็นในนี้ไปเลยอ่ะ เอออันนี้ไฟฉาย โอเค นี่วิธี นี่แบบเล็งนะครับ การเล็งอย่างเงี้ยนะ ไม่มีไจโรนะครับทุกคนยังไม่มีไจโรเข้ามานะครับ ใครที่ถนัดไจโรเหมือนผมก็ ต้อง เป็นไก่ไปก่อน เดินตลกมาก คือไม่ได้ว่านะครับโอ้ยคนไว้ ไม่ได้ว่านะสำหรับการ ก็รู้อยู่ครับว่าเป็น เซิร์ฟทดสอบนะครับผมหรืออยู่ระหว่างพัฒนานะ อ่าแอนิเมชันหรือการอะไรมันยังเคลื่อนไหวไม่ smooth เท่าไหร่นะครับผม ถ้าจะพูดถึง Free Fire ยังดีกว่าเลย Last Day นะครับ Last Island อ่ะเออดีกว่า อยู่แล้วนะครับ เพราะเขาเปิดตัวมานานอยู่แล้วนะ แต่ภาพหรือกราฟิกก็พอๆกับ Free Fire เลยนะครับผม สำหรับส่วนตัวนะ ถือว่าไม่แย่นะครับผมแต่ของดูแล้วยังน้อยๆอยู่หรือว่าเขายังไม่เอาเข้ามานะครับ เพราะว่ายังทดสอบอยู่นะ คือให้มาลองเล่นดูนะครับ ว่าการเคลื่อนไหวอะไร เอ้ยเอ้ยผีผีผี ไหนมาลองปืนนะดูซิเป็นไง <laughs> เล็งโคตรยาก <laughs> เล็งโคตรยาก เอ้าก็ยิงแล้วไหมไอ้นี่เลยอ่ะ เอ้า ก็ไม่เห็นจะเก็บนี่หว่า เอาเมื่อกี้ผมไปกดตัวไหนแล้วทำไมปืนมัน มันมันมันแบบมันลดสโคปลงเองอ่ะ ก็ประมาณนี้ มันบังคับยากเพราะว่า เราไม่ได้ใช้ไจโรนะ หรือว่าแบบ มันยังการเคลื่อนไหวอ่ะ การซ้ายขวาอะไรมันยังไม่ smooth เท่าไหร่ในเวลาการเล็งนะ นี่เลยมันแบบว่า มันไม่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 ตามมืออ่ะ หันทีแบบหันพวกพวกหันแบบควักเลยอ่ะ แบบดูดิ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราลองไปที่อื่นดูบ้าง อ่ะ อุ้ยมืดแล้ว มืดก็มืดจริงครับทุกคน ดูค่าเดินเนี่ย เดินค่าวิ่งไง <laughs> โอ้ขาทาง ผู้หญิงขาทาง โดยรวมก็ ถ้าพูดถึงทดสอบก็ไม่แย่เท่าไหร่นะครับผม เออ แต่อยากให้ทีมงานนะครับ เพิ่มไจโรสโคปนะครับ แล้วก็ ตัว อะไรอะ ของ drop อ่ะให้มากขึ้นนะครับ พวก craft ของพวกอะไรเงี้ย เหมือนยังไม่มีการสร้างบ้านเข้ามานะครับ ผมไม่รู้ว่าแนวเกมจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นการสร้างบ้านหรือว่าเป็นแบบ Open World แบบนั้นหรือเปล่านะครับผมแบบอ่า เขาเรียกอะไรนะ ไอเกมอะไรที่เป็น Open World อะไร Up Down อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเป็นแนวเดียวกับ Last Island of Survival นะครับผมก็ยังไม่รู้แนวทางของเกมทีมงานเขาจะ ทำมาแบบไหนนะครับผมก็ต้องลองติดตามกันต่อไปนะ เพราะว่ายังเป็นเซิร์ฟทดสอบอยู่นะครับผม เรามาดู map กันบ้าง ก็ประมาณนี้ครับ map กว้างอยู่ครับ แต่ว่าเขาเปิดให้เล่นแค่เท่านี้นะ ในเพจเขาแจ้งมาแบบว่ายังไม่เปิดให้ หมดนะครับผม อ๋อ ไฟฉาย ไฟฉายส่องได้เท่านี้นะครับผม เป็นแบบว่าแนวกว้างๆนะ ไม่ได้เป็นแบบซูมไปแบบเหมือนไฟฉายจริงๆนะผม โอเค เดี๋ยวเราลองไปในเมืองใหญ่ดูบ้างนะ บิ มีอะไรอยู่ในพื้นไหม เอ้ากระบองพัน ลวดไว้ ไม่มีอะไรเลย คือของ drop น้อยมากทุกคน ตามพื้นตามอะไรไม่มีเลยเลย จะไปหาปืนหาอะไรได้ที่ไหน เอากระบองใส่ อุ๊ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เราเป็นอะไรวะ เป็นอะไรโดนอะไรวะ เลือดลด อุ๊ย อ๋อ น้ำหมด เติมน้ำก่อนครับ กินน้ำ กินน้ำ รักษาพยาบาลก่อน อุ้ย รักษาไปก็ลดว่ะ กินน้ำก่อนนะ กินน้ำ โอเค หายแล้ว ไปเราลุยต่อครับ จะถึงเมืองใหญ่แล้วทุกคน อุ้ย คนใช้ เอ็ม พี ห้า ด้วยเหรอ เฮ้ยหรืออะไรอ่ะ ก็ไปหาปืนจากไหนกันวะ มีฟาร์มาร์ด้วยมั้งแก ผมยังไม่เข้าใจนะว่ามันต้องเอาเกเอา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 ของเข้ามาจากไอ้นี่หรือเปล่านะ เหมือนหน้าล็อบบี้มันมีทุกคน มันมีแบบว่าให้เอาของใส่กระเป๋ามาอะไรประมาณเนี้ย ไม่เข้าใจเหมือนกันแนวเกมเป็นแบบไหน มีคนด้วยเว้ย อืม คนคน เขาไม่มีอาวุธเลยเว้ย อืม คิดว่ามันจะเป็นแบบว่าเอาของเข้ามา มันจะคล้ายๆกับไอ้นี่หรือเปล่าอะทุกคน แบบเอ่อ AreneBreakout อะ เออ แต่เป็นแนวซอมบี้อะ มานี้ปะเหมือนเอาของเข้ามาแล้วก็เอาฟาร์ม ออกไปแต่ออกยังไงประเด็นนะ เนี่ย มันมันมันยังไงวะเนี่ย ไม่เข้าใจแนวเกมเลยวะ คือมันไม่มีของ drop ไม่มีปืนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่า เหมือนต้องเอาของเข้ามาใน map นะ ว่าตอนเนี่ยมันมีเป้าแดงด้วยให้เหมือนฆ่ากันได้ครับเนี่ย อ่ะ อืม ต้องเอาปืนเข้ามาหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองตีผีดูมั้งครับ ฟัน <laughs> ท่าตีแบบแบบว่าเหมือนยกไม้ไม่ขึ้นอ่ะ เออไงล่ะ ตายตายตายเนี่ย ต้องฆ่าได้ตังค์ด้วยนะ ตังค์ ตังค์แล้วมันไปอยู่ไหนในกระเป๋าไม่มีนะครับทุกคนเหมือนจะเก็บเข้าหน้าล็อบบี้ไปเลยนะประมาณนั้น เออ ผมว่าแนวนี้แน่เลยว่ะ ให้เพื่อนมาเก็บกระบอง เฮ้ยเก็บกระบองไป เอออะไร ชัวชัวชัว ชัว ติดพิษติดพิษเลือดไหลเลือดไหล เนี่ยได้ได้นะไอ้ได้ได้เงินด้วยสองร้อยกว่าบาทสองร้อยเก้าสิบนะสามกอง อุ้ยสปอนต่อหน้าเลย เอามาดีมาดีผีตาแดงอ่ะผีตาแดงผีตาแดง โว้ย <laughs> จามซะ อืมตังสามร้อย ชัว โอ้โหสปอนต่อหน้าเลย วิ ผีอะไรวะ ลองลองอุ้ยเหมือนบอสเลยอะ เอื้อ อุ้ยเกือบตายเลือด เอ้ย หนีดิ เร็วกว่า ตาย โอเคก็มาอยู่หน้าล็อบบี้นะครับผมตอนนี้ตัวเราขึ้นตายนะครับโอเคเรากดออกได้ ก็ประมาณนี้นะครับตัวเกมนะครับผมเหมือนเราจะต้องอ่าเอาของลงไปหรือว่าซื้อนะครับผมก็ไม่เข้าใจนะ เนี่ยในกระเป๋าน่ะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมในกระเป๋าเราตัวเปล่านะครับตอนเริ่มเกมอ่ะตอนที่ผมเข้าไปแรกๆมันมีนะครับผมมันมีพยาบาลมีอาหารมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเอ่อ อะไรอะไอ ตัว ไอเนี่ย ตะกร้าเนี่ยตะกร้าขายของเนี่ยมันไม่มีนะครับผม เออตะกร้าขายของมันยัง ล็อกอยู่ก็ไม่สามารถที่จะซื้อได้นะครับผม แล้วก็ถามชาวแชทมานะครับชาวแชทบอกว่าเกมนะครับมันเหมือนกับ warZ นะครับผมอ่าใครที่รู้จัก warZ ก็น่าจะเข้าใจประมาณนั้นนะครับแต่ warZ มันสร้างบ้านได้ปะผมไม่เข้าใจนะผมรู้แต่ว่า อ่า SCUM นะครับสร้างบ้านได้ warZ ผมไม่แน่ใจ warZ ก็สร้างบ้านได้นี่นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ เราต้องเข้าไปฟาร์มตามบอสนะครับตามเมืองนะครับผมเพื่อจะหาปืนหาอุปกรณ์นะครับผม ก็ต้องรอตัวเกมเปิด เป็นทางการอีกในในคราวหน้านะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับผมอ่าจะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาไหมนะครับผมต้องรอทีมงาน ผู้พัฒนานะครับเปิดตัวเกมขึ้นมาอย่างจริงจังนะครับเปิดเป็นทางการนะครับผมก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับลองลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน